สวัสดีครับ อิฐเพชรยนต์สวัสดีครับ อิฐนะครับช่อง อิฐรถเก๋งมือสองเกรด A นะครับ กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ ทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้อิฐจะพามาดู อัปเดตสต็อกนะครับ ประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ของเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับขอโทษทีลิ้นพันกันสุวินทวงศ์46 นะครับ เป็นสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็มีไทยพลัสอยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีรถอยู่ที่นี่ให้คุณ พ่อแม่พี่น้องนะ ช่วยกันเลือกนะ ประมาณทั้งหมดเลย 300กว่าคัน ทั้งหมดเนี่ยของเพชรยนต์อ่ะเราจะมีทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 500 คันเลยนะครับ เราซื้อที่เป็นของตัวเองเลยนะ แล้วรถทุกคันเนี่ยนะครับของเพชรยนต์อ่ะซื้อเงินสดนะครับ วันนี้อิฐจะพามาดูสต็อกแคมรี่เนาะ รถทุก รถทุกคันของเพชรยนต์นะครับ ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยขอบอกก่อนเลยหนึ่งเราเช็คดูแล้วนะครับว่า เล่มพรบอะไรไม่ชำรุดไม่สูญหายนะครับ เป็นมือเดียวทุกคันนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ฉะนั้นทุกคันมีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจน เข้าศูนย์บริการตลอดนะครับ maintenance ตลอดนะครับ ไม่ผ่านการชนหนักใดๆทั้งสิ้น ไม่พลิกคว่ำไม่มีการจมน้ำนะครับ ไม่มีการกรอไมล์ไมล์ทุกคันเป็นไมล์แท้เดอะสีก็สีเดิมนะครับ ไม่มีการปรับสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ทางเพชรยนต์เนี่ยก่อนที่จะขายคุณลูกค้านะครับ จะมีการ service ดูแล กับไทยพลัสนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางนะครับ เรื่องน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างและการตั้งศูนย์ทั้งหมด รวมทั้งมีการเช็คอีก 215 จุดนะครับ กับบริษัทชิคนะครับ ตามมาตรฐานเยอรมนีนะครับ จะตรวจสอบ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังภายนอกนะครับ interior นะครับภายในรถนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ระบบช่วงล่าง ระบบเบรก ระบบเกียร์เราดูแลเรียบร้อยก่อนส่งมอบ เพราะฉะนั้นรถทุกคันนะครับ ที่ได้ไปเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องมาจุกจิกวุ่นวายกับบางคนเนาะกังวลเรื่อง ซื้อรถมือสองแล้วกังวลเรื่องว่าจะมาจุกจิกอีกหรือเปล่า อันนี้อิฐขอบอกได้เลยว่าไร้ความกังวลในจุดนี้ นอกจากนั้นนะครับ ทางเรานะครับมีชื่อเสียงมานานทำธุรกิจมา 20 กว่าปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราอ่ะ ปีที่แล้วอ่ะอันดับหนึ่งเลยเกี่ยวกับ Finance เพราะฉะนั้นเราจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวอิฐวันนี้จะมาอัปเดตว่ามีคันไหนบ้าง วันนี้ขอแคมรี่อย่างเดียวเนาะไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไป แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูรุ่นอื่นอย่างเช่น Altis Yaris Vios เดี๋ยวอิฐจะทำคลิปแยกเป็นอัปเดตสต็อกต่างหากนะครับ คันแรกเลยนะครับ เป็นคัมรี่นะครับ ปี 2020 นะครับ ก็คือ 5 ปีเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับ ค่าตัวนะครับ 699 นะครับ 699 นะครับ ปี 2020 ไมล์120,000ต้นๆเองนะครับ ก็จัดไฟแนนซ์สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ใครที่กังวลเรื่องว่า ไม่มีเงินดาวน์เนาะไม่มีเงินสด ไม่มีเงินก้อนนะครับ สามารถออกรถกับเพชรยนต์ได้เลยฟรีดาวน์นะครับ คันนี้นะ ดาวน์ก็ประมาณแค่ประมาณ11,000เองนะครับ บอกอย่างที่บอกว่าดอกเบี้ยเราถูกเป็นพิเศษนะครับ คันที่ 2 เลยนะครับ คันที่2เนี่ยเป็น Camry สีขาวเนาะเป็นโฉมของปี 2020 นะครับ ราคาคันนี้นะ Camry 2.0G G ก็คือเป็นรุ่นท็อปของรุ่นนี้นะครับ ก็ราคาของคันนี้เนี่ย702,000 729000 ปี 2020 ไมล์ของคันนี้ก็ 110,000นะครับ ก็แสนต้นๆเองนะครับ ถ้าดาวน์อย่างที่บอกฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ ฟรีดาวน์ทุกอาชีพดาวน์0บาทนะครับ คันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์กับเพชรยนต์เราให้ราคาประมาณ13,000นะครับ12,000 13,000เท่านั้นเองต่อเดือนเนาะซึ่งเอาตรงๆไม่ได้เยอะเลยนะครับ โอ้คันต่อไปเลยครับ คันที่ 3 นะครับ คันที่ 3 เนี่ยเป็น Camry 2.0G เช่นกัน สีขาวเช่นกันนะครับ แล้วก็โฉมเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะทุกคันเนี่ยไม่มีการชนหนักนะครับ พรบทะเบียนอะไรเราไม่ชำรุดไม่สูญหายตัวภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คทุกอย่าง 215 จุดนะครับ กับชิคนะครับมาตรฐานเยอรมัน แล้วก็ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น body แล้วก็ภายในรถนะครับ ระบบไฟระบบแอร์ช่วงล่างนะครับ เบรกเกียร์อะไรต่างๆไทยพลัสก็เช็ค ยางพร้อมใช้งานได้เลย โดยมาตรฐานไทยพลัสนะครับ คันที่ 3 เนี่ยปี 2019 นะครับ ไมล์ก็ 136,000 ราคา 729,000 นะครับ ก็คิดต่อเดือนก็ประมาณหมื่น 12,000 13,000นะครับ ถ้าจะผ่อนนะครับ โอเค อย่างที่บอกแล้วก็ฟรีดาวน์100%เช่นกัน มาคันถัดไปเลยครับ คันนี้ Camry 2.0G นะครับ ปีเนี่ยเป็นปี 2021 นะครับ ก็จะใหม่กว่า 3 คันที่แล้วนะมันรถแค่ 4 ปีเอง ราคาคันนี้ก็ 729,000 นะครับ ไมล์117,000 นะครับ สีขาวนะครับ สีขาวก็โฉมเดียวกับคันที่เหลือก็เป็นรุ่นท็อปเช่นเดียวกันนะครับ ผ่านการเช็คแล้วเช่นกันนะครับ มาตรฐานเยอรมัน 215 จุดนะครับ และย้ำอีกทีว่ารถทุกคันไม่มีการพลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำกรอไมล์ปรับสีใด ๆ ทั้งสิ้น ทะเบียนมีครบนะครับ ไม่ชำรุดไม่สูญหายภาษีต่อให้แล้วนะครับ ระบบยางระบบเบรกระบบไฟแอร์น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ระบบเครื่องยนต์เช็คให้แล้วทุกท่านพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ รถทุกคันผ่านเข้าศูนย์มามือเดียวป้ายแดง มาถัดจากสีเงินกับสีขาวเรามาคันถัดไปกันบ้างดีกว่า คันนี้นะครับเป็น Camry 2.4G นะครับ ราคาคันนี้ 729,000 นะครับ ปี 2021 เหมือนคันสีขาวข้างๆนะครับ ไมล์คันนี้ก็ใกล้เคียงกันครับแสนต้นๆ 125,000 นะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็สามารถที่จะจัดฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับ ดาวน์0บาทนะครับ ผ่อนไฟแนนซ์ก็ ประมาณหมื่นประมาณ12,000 13,000ได้เลยนะคันนี้นะครับ สีดำเอาตรงๆเป็นสีของระดับผู้บริหารเลยเนาะ สีดำเนี่ยเวลาที่ขัดมาแล้วนะ วิ่งวิ่งนะ งามมากๆเลยครับ ใครใครคันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือว่าใช้เป็นรถบริษัทเนี่ย รับรอง หรูหรา นะครับหรูหราเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญสีก็คือสีของผู้บริหารเลยนะครับ มาคันต่อไปกันดีกว่านะครับ คันต่อไปก็เป็น Camry 2.0 2.0G นะครับ ราคาคันนี้ก็ 689,000 นะครับ 689,000 เนี่ยก็ถ้าต่อเดือนเนาะถ้าก็จะ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้ครับ แล้วก็ดาวน์เท่าไหร่ ดาวน์0 บาทได้เลยนะครับ ปีนี้ปี 2019 เนาะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ 689,000 ไมล์คันนี้ 153,000 ถ้าคิดหารต่อปีก็ไม่ได้เยอะเลย 600,000 กว่าเนี่ย ก็ถ้าผ่อนต่อเดือนประมาณ11,000นะครับอันนี้สีดำสภาพยังกริบอยู่เลย รถทุกคันขอย้ำอีกทีว่าสีสีเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมไม่มีการชนหนักใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวมาสามารถที่มานัดชมแล้วเดี๋ยวอิฐนะครับ จะพาชมรถทั้งภายในภายนอกได้เลยนะครับ สามารถดูไม่ว่าจะเป็นรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเครื่องยนต์อะไรต่างๆ พิสูจน์กันเลยว่ารถคันนี้นะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวทรงสติ๊กเกอร์อะไรยังมีครบอยู่เลยนะครับคันต่อไปนะครับ อันนี้บอกตรงว่าสีเท่เลย คือมันเป็นสีเทา แต่เทาอ่ะมันไม่ได้เทาแบบบรอนซ์เทา เป็นเทาผสมกับน้ำตาลมีความเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็คันนี้นะเป็นไฮบริดด้วยที่สำคัญ ข้อดีของไฮบริดคัมรี่ก็คือ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับ ประมาณ 20 กว่ากิโลต่อลิตร คันนี้เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับ ราคา 909,000นะครับ 999 นะครับ ไม่ถึงล้าน 999 ถ้ารถใหม่ตอนนี้ก็ล้านกว่าๆเนาะเกินล้านห้าเข้าไปแล้วนะครับ ปีคันนี้ใหม่เลย 2022 เพิ่ง 3 ปีเอง ไมล์ก็ 77,000 นะครับ 77,000 คิดต่อปีเนาะก็แค่ 20,000 ต้นๆเนาะประมาณ 25,000 โลก็ตาม standard เลยนะครับ ผ่านการ maintenance อะไรตลอดเวลานะครับ เป็นรถไฮบริดประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลย คันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ เหมาะกับยุคนี้จริง ๆ นะครับ ยุคที่ น้ำมันแพงเนาะแต่ว่า ศูนย์ต่างๆนะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้ามันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะไฮบริดคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลย มีความเสถียรของเครื่องยนต์สันดาปนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการโตโยต้า เต็มเต็มประเทศเลยดีกว่านะครับ ซื้อง่ายขายคล่องไฮบริดเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ มาคันถัดไปกันดีกว่านะครับ คันนี้เป็น Camry 2.0G ปี 2020 นะครับ ไมล์น้อยมาก ๆ เลยแค่แสนกับอีก 8,000 นะครับ 699,000 บาทปี 2020 Camry 2.0G สีดำนะครับ สีดำมาพร้อมกับ ฟังก์ชันอะไรครบเลยนะ มีเซ็นเซอร์รอบคัน ซึ่งทุกคันของ Camry เป็นอย่างนี้แล้ว มีเซ็นเซอร์รอบคัน ไฟเลี้ยวด้านข้างครับ ได้แม็กมาทุกคันนะครับ คันนี้นะครับ 699,000 ต่อเดือนก็ประมาณ 11,000 อย่างที่ย้ำเลยว่าสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับ ดาวน์0บาทนะครับ ผ่านการตรวจเช็คมาแล้ว 215 จุด มาตรฐานเยอรมันจากชิคนะครับ และนอกจากนั้นก็เช็คระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกยางเครื่องยนต์ น้ำมันเครื่องนะครับ ช่วงล่างตั้งศูนย์อะไรต่างๆ แบตเตอรี่เช็คมาระบบกับไทยพลัส เล่มพรบอะไรอยู่ครบนะครับ ภาษี เตรียมต่อให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับคันต่อมากันดีกว่านะครับคัมรี่คันนี้ก็เป็นไฮบริดเช่นกันเป็นไฮบริด 2.5 ไฮบริดพรีเมียมราคาค่าตัวของคันนี้ก็ 899,000 นะครับราคาก็ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ไมล์เนาะไมล์คันนี้น้อยมากๆเพิ่งผ่านเพิ่งเหยียบแสนมาเอง 100,000กับอีก 4,000 เท่านั้นเองนะครับ กับรถปี 2019 ถ้าคิดเฉลี่ยต่อปีนี่คือ ต่ำกว่า 20,000 เนาะเพราะว่า6ต่ำกว่า 20,000นะแค่หมื่นกว่าโลเอง 899,000 นะครับ คันนี้ก็ถ้าจะฟรีดาวน์ได้ไหมได้ครับ2,000ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนต่อเดือนก็ประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สีเนี่ยเป็นสีดำนะครับ สีดำไฮบริดอย่างที่บอกไฮบริดประหยัดมากคุ้มค่าจริง ๆ ตกต่อ ประมาณ 20กว่ากิโลต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับ มาคันสุดท้ายของแถวนี้นะครับ แต่ว่ารถนะจะเข้ามาเรื่อยๆเลยเพราะว่าเพชรยนต์จะมีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคันนี้นะครับ 729,000 Camry 2.0G ปี 2021 สีดำไมล์ก็แค่ 116,000 เท่านั้นเองนะครับ สภาพนิ่งเลยอย่างที่บอกทุกคันนะครับ ไม่ว่าคันนี้หรือว่าคันอื่นๆ คันแรก ๆ ที่อิดอ่ะ โชว์มานะครับ ทุกคันไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ สามารถมาดูที่เพชรยนต์ได้เลยเดี๋ยวอิดพร้อมดูแลนะครับ แล้วก็ทุกคันนะครับ ไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องกังวล นะครับ สีเดิมสีเดิมจากโรงงาน ผ่านการเช็คมาแล้ว 215 จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างนะครับ ระบบเบรกแบตเตอรี่ตั้งศูนย์น้ำมันเครื่องต่างๆ เช็คมาให้คุณลูกค้าแล้วพร้อมใช้งานเลยคุ้มค่าจริง ๆ นะครับ ใครที่สนใจจะนัดชมคัมรี่นะครับ ก็สามารถมาติดต่ออีกได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 097 442 5297 097 442 5297 นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาได้นะครับ ที่ ID Line itbox นะครับ IHTBOX I คืออินเดียนะ H ฮ่องกงนะ T Thailand B คือ B Boy O คือ Oscar X ก็คือ X-ray นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าฟังไม่ทัน อิดแปะไว้ตรงคำอธิบายในคลิปแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจสามารถทักอิดมานะ อิดพร้อมดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ฟังมาถึงจุดนี้ก็ถ้าอยากสนใจถ้ายังสนใจรถมือสองรุ่นอื่นเนาะสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Altis Vios หรือว่า SUV ต่างๆ ในเพชรยนต์เนี่ยอย่างให้เห็นเลยนะครับ มีทั้งหมด 300 กว่าคันที่สุวินทวงศ์46 แล้วมีทั้งหมด500 กว่าคันนะครับทำธุรกิจมาแล้ว 20 กว่าปี 23 ปีเนาะเข้าสู่ทศวรรษที่ 3 เราตั้งอยู่บนความไว้วางใจของคุณลูกค้า เราถึงสามารถที่จะประกอบธุรกิจรถยนต์มือสองได้ ยาวนานขนาดนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเดี๋ยว ถ้าใครอยากจะดูสต็อกของรถรุ่นอื่น ก็ติดตามช่องอิฐได้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ